Satoshi Pui พาทุกท่านกลับมาที่สวนลำไยเซเลสฟาร์มอีกครั้ง วันนี้การทำลำไยนอกฤดู ปี 63 ได้ดำเนินการมาจนถึงขั้นตอนที่สำคัญ ก็คือการคัดช่อจากร้อยเป็นร้อยร้อยช่อแบบนี้ครับ ตัดทิ้งให้เหลือแค่ 30 ช่อที่สมบูรณ์ เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของสวนกันได้เลยครับ สวัสดีครับน้องโอ๊ต ครับผม วันนี้ผมก็พาผู้ชมกลับมาที่สวนเซเลสฟาร์มอีกครั้งหนึ่ง น้องโอ๊ตสบายดีนะครับ
สบายดีครับ
ตอนนี้การทำลำไยนอกฤดูเนี่ยของปี 63 เนี่ยนี่ก็เดือนพฤศจิกาต้นเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนสำคัญยังไงบ้างครับ
อันนี้จะเป็นต้นที่ผ่านการตัดแต่งช่อแล้วนะคือลักษณะเนี่ย เวลาลำไยออกอะครับ บางทีจะออกไม่เสมอกันหมายความว่ารอบต้นเนี่ย บางทีจะบางต้นจะไม่ออกเต็มร้อยรอบๆบางจะหนักข้างนึงบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสังเกตใช่ครับ
เกี่ยวกับแสง
ถ้าฝั่งนู้นอาจจะมีน้อยหน่อย
อ๋อครับ
เขาก็เลยจะไว้ฝั่งนี้เยอะหน่อย
อ๋อ
balance กัน
balance กัน มีวิธีการตัดช่อให้เห็นกันเลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับ สำหรับต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่คัดช่อแล้วหรือยังครับ
ยังครับผม
ขอให้น้องโอ๊ตลองตัดหรือว่าคัดช่อให้ดู
ครับ ก็อย่างเช่น
อย่างละเอียดอีกครั้ง
อย่างแรกก็คือตัดซอยๆออกก่อน แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างเงี้ยครับ กิ่งหนึ่
มีหลายช่อ
งมันมีหลายช่อเราก็คัด เราก็ดูจากกิ่งว่าใหญ่เล็ก
ฮะ
กิ่งหนึ่งเราก็อาจจะเหลือไว้สักสองสามอัน อย่างเงี้ยมันจะเป็นช่อฝอยไม่เก็บไว้
เนี่ยครับ
ครับ เวลาเราตัดเราก็ตัดลึกหน่อย เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเขาก็แตกออกใหม่
อืม
ครับถ้าเรายิ่งตัดตื้นๆเนี่ย มันทรงพุ่มก็จะยิ่งขยายใหญ่ไปเรื่อย แล้วก็การแตกใหม่จะไม่แรงเท่าตัดลึก
อืม
ถ้าเราตัดตื้นเนี่ย ปีหน้าที่มันออกมันจะออกเป็นช่อฝอยเยอะ
อืม นี่ประมาณนิ้วโป้เลยนะ
ก็6 ถึง 8 คนครับ แล้วแต่บางวัน
6 ถึง 8 คน
อย่าง 6 คนเนี่ยน่าจะเฉลี่ยอยู่ ถ้าต้นแบบทำไม่ยากมากครับประมาณ40
ฮะ
ถึง 60 ต้นต่อวัน ก็ตีไปว่าคนหนึ่งทำได้ประมาณสัก10
อ๋อ
ต้นต่อวันครับ
อ๋อ
ครับ
คืออัตราแบบนี้ถ้า600ต้นก็
เฉลี่ยเอา
หลายวันเหมือนกัน
ใช่ก็ค่าแรงก็เยอะเหมือนกัน
ค่าแรงในส่วนนี้ก็พอสมควร
ใช่ แต่เราก็อาศัยว่าเราไม่ต้องใช้คนประจำ
อืม
ถ้าอย่างเราประจำเนี่ย คนหนึ่งก็ต้องหมื่นละ
อืม
ปีหนึ่งต่อคนก็120,000
นี่ก็เป็นบรรยากาศในสวนนะครับ เราจะสังเกตว่าพิธีกรอาจจะทำเหมือนกับไม่คล่อง แต่จริง ๆ คือไม่คล่อง ไม่คล่อง ไม่คล่อง นี่ก็ให้คนงานเก็บขึ้นแบบครับแบบนี้
ใช่ครับ
ที่มันตกอยู่ในท้องร่อง
ก็ลงน้ำ คนงานเขาก็ลงน้ำโกยขึ้น
อ๋อ
ใช่
ก็โกยขึ้นเอาไปกองไว้ที่โคนบ้างระหว่างลำต้นบ้าง
ใช่ครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็โกยแยก ครับ
อันนี้เป็นสภาพของที่ตัดแต่งช่อคัดช่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับลักษณะอย่างนี้
เนี่ยครับ มันก็จะออกมาแบบนี้เป็นทรงพุ่มที่โป่งๆนะครับ น้องโอ๊ตครับไอ้แต่งช่อแล้วเนี่ยมันก็มีเศษของกิ่งของช่อโอ้แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเนี่ย
ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับคือตัดลึกมากเลยนะเนี่ยคือเป็นซอกเลย แล้วก็ลูกเนี่ยดูลูกก็ใหญ่ๆอย่างนั้นนะแต่ก็ต้องตัดทิ้งไปเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนที่น้องโอ๊ตบอกก็คือน้ำเลี้ยงมันจะไม่พอทำให้ลูกไม่ใหญ่ช่อไม่สวย
ครับ ชาวสวนต้องทำใจ เหมือนเราคิดว่าถ้าสวยๆเนี่ยครับทำไมเราถึงต้องตัดไม่ใช่ว่าเธอไม่ดีพอแต่เธอไม่พอดีแน่
เออใช่
<laughs> ครับ
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมครับ เป็นคนอารมณ์ดีครับ เนี่ยดูน้องโอ๊ตครับ ที่สังเกตว่ากิ่งของช่อไว้แบบนี้กับที่สุมไว้ที่โคนเนี่ย แล้วก็ส่วนตรงเนี้ยจะมีการปาดเรียบร้อยเนี่ยมันเพื่อประโยชน์อะไรครับ
ครับก็คือช่วงที่เราโกยออกเนี่ยเป็นการเปิดหน้าดิน ครับให้ดินเนี่ยได้สัมผัสแดดสัมผัสน้ำเพื่อที่เราจะใช้ในการฉีดปุ๋ย
อ๋อฉีดปุ๋ยเพื่อที่จะบำรุงลูกมันอ๋อครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับปกติสวนผมเนี่ยเวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยเราจะไม่ใช้หว่าน
อืม
เอาปุ๋ยเม็ดเนี่ยครับมาละลายน้ำในเรือแล้วก็ใช้กระบอกฉีด
อืม อ่า อืม ใช้เครื่องฉีดเลย
ปืนฉีดใช่ครับคือประหยัดปุ๋ยเป็นการให้ปุ๋ยเนี่ยเสียหายน้อยที่สุดในปีแรกครับผมตามปกติทั่วไปแต่เจอปัญหาว่าเวลาพนักงานเขาหว่านอ่ะโยนโปรยการโปรยเนี่ยมีการกระเด็นตกน้ำบ้าง
อืม ครับ ครับ เสียหาย
ค้างอยู่บนใบบ้างแล้วเวลารดน้ำเนี่ยปุ๋ยเม็ดอะครับที่มันค้างบนใบ
อืม ไหล อ่า
มันก็จะไม่ละลายลงดิน
อ๋อ
มันก็จะไม่ได้ปุ๋ยเลยใช่ครับ
ไม่ได้ปุ๋ย ถ้ารดน้ำมากไปมันก็จะไหลละลายไหลลงน้ำไปอีก
ใช่ครับ ไหลลงน้ำไปหมดเลย ครับใส่ปุ๋ยรอบหนึ่ง1 เดือนเนี่ยเราใช้5 กระสอบ
ครับ
ครับแต่เราเฉลี่ยอาทิตย์ละกระสอบ
อืม
ใช้4 กระสอบต่อเดือน
4 กระสอบต่อเดือนหมายถึงว่าทยอย
ใช่ครับปุ๋ยจะน้อยลงไป1 กระสอบ
ใช่ใช่
แต่ต้นไม้ได้กิน100%
อ๋อแล้วกินอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ
คือ ใช่ครับแล้วก็กินเนี่ยเวลาเราฉีดเนี่ยเราฉีดได้เต็มพื้นที่เลยแต่อย่างเวลาปุ๋ยเม็ดละลายเนี่ยจะละลายเป็นหย่อมๆครับเหมือน
อืม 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 ไปดูจุดของ บางส่วนของสวนที่ยังออกดอกเพราะว่าน้องโอ๊ตนี่เขาไม่ได้ทำให้มันออกตอนตรุษจีนอย่างเดียวนะครับเขายังทำลำไย ให้บางส่วนเนี่ยไปออกในช่วงของเชงเม้ง คนคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะครับคือดักตลาดทุกๆจุดเลยนะครับอันนี้ต้องตามไปดูครับ
เดี๋ยวนะครับพี่
ฮะ
เชียงเม้งใช่
ไม่ดี ครับน้องโอ๊ตนี่คือส่วนที่มันออกช่อเนี่ยก็คือเดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกา
ครับ ใช่ ครับ
ไอ้ส่วนนี้เนี่ยก็คือที่น้องโอ๊ตบอกว่าจะทำไว้ให้มันออกตอนเชงเม้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นช่อที่แบบติดใหม่ๆเลย
อ๋อก็
สังเกตอย่างนี้ถือว่าติดดีเลยติดแน่น
โอ้
คือเหมือนกับแบบเพิ่งกำลังเป็นเบบีเล็กๆครับ
อ๋อเบบีเล็ก
ถ้าดูแลไม่ดีมันอาจจะสลัดออกได้
ๆ
อย่างเงี้ยครับ
แล้วหนาวนี่มันจะมีผลต่อมันไหม
ไม่ครับเพราะว่าลำไยเรานอกฤดูกาลอยู่แล้วเจอทั้งฝนทั้งหนาวทั้งร้อนช่วงเชียงเม้งเนี่ยกำลังดีเพราะว่ามันโดนฝนมาเยอะได้ไนโตรเจนเต็มที่เลย
อืม อืม อืมจากน้ำฝน
ครับ ใช่ครับแต่เชียงเม้งมันจะระยะเวลามันจะนานกว่าตรุษจีนตรุษจีนเนี่ยช่วงวันจ่ายเนี่ยแค่วันสองวันเอง
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับแต่เชงเม้งเนี่ยมันขายได้เป็นอาทิตย์
อ๋อเพราะว่าเขาเชงเม้งไม่พร้อมกัน
อย่างเงี้ยครับ ไม่พร้อมกันใช่เดี๋ยวนี้เชงเม้งกัน2-3
อืม
อาทิตย์ก็มี
อ๋อ
ครับคนไปก่อนไปตรงวันไปทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้นี่ การตลาดไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
<laughs> การตลาดของเซเลสฟาร์มเลยนะครับคุณเตย
ค่ะ
ทำยังไงครับ ในการที่จะหาตลาดให้แก่ลำไยสวนเซเลสฟาร์ม
สวัสดีก่อนนะคะ อย่างเป็นทางการสวัสดีนะคะพี่ Pui
ครับ อ่า
กำลังเก็บพริกอยู่เลยเราจะเน้นในเรื่องของการลงในเพจ
อ่า ลงในเพจ Facebook
ใช่คือเนื่องจากลำไยของเราเนี่ยมันออกในช่วงเทศกาลตรุษจีนศาสตร์จีนอะไรเงี้ยกลุ่มเป้าหมายของเราก็จะเป็นลูกค้าที่
อืม
ใช้ไปไหว้
อืม
ค่ะ
นี่เรียกว่าผลไม้เจ้ามนุษย์กินไม่ได้
ใช่ <laughs> มนุษย์กินหลังจากที่ไหว้เจ้าเสร็จแล้ว
<laughs> อัน อันนี้ถือว่าโอ๊ตและน้องเตยเนี่ยทำลำไยให้ออกในช่วงที่ความต้องการของตลาดสูงแต่ผลผลิตมันน้อยถ้าเราใช้นวัตกรรมเข้ามาเหมือนที่น้องเตยทำเนี่ยมันก็จะทำให้การทำการเกษตรเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิด
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็น้องเตยนี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของสวนเซเลสฟาร์มเลยนะครับเอาปรบมือครับ น้องออสสังเกตว่าต้นเนี้ยเห็นว่าบางอันเนี่ยก็จะลูกเท่ากับหัวไม้ขีดแล้วแต่บางอันก็ยังเป็นช่อที่ดอกบานดอกเริ่มบานตรงเนี้ยมันเกิดจากอะไรครับ
ครับ ครับ อันนี้เหมือนกันมี2รุ่นในต้นเดียวกันหลังจากเวลาที่เราราดสาร
ครับ
โพแทสเซียมคลอเรตไปแล้วเนี่ยครับ
ครับ
ก็คือมันจะมีการแตกยอด
อืม
แตกยอดเนี่ยมันจะเป็นช่อดอกหรือจะเป็นช่อใบเนี่ย
อืม
มันก็ต้องดูระยะเวลา cycle ของมัน
ครับ
ครับอย่างที่
เนี่ย
ติดลูกไปแล้วเนี่ย
อ่า
พอเราราดปุ๊บ
ออกเลย
มันจะต่อยอดออกเลยเพราะว่าตอนช่วงราดเนี่ยเราจะราดช่วงที่เขาเรียกว่าใบเพสลาเพสลาคือเหมือนจะใบจะไม่แก่ไปคือเหมือนกับแบบว่า
อืม ประมาณนี้ป่ะครับ
ประมาณนี้ครับครับใบพร้อมที่จะแตกยอด
อืม อืม
ออกมา ยอดใบหรือช่อดอกเนี่ยรุ่นแรกก็คือพอราดปุ๊บออกมาเป็นช่อดอกเลย
ยอด ออกมาเป็นแบบนี้เลย แล้ว
ครับเขาเรียกต่อยอด
ส่วนถ้าพอราดแล้วยังไม่ออกมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้กลายเป็นใบมาชุดหนึ่ง
ครับ จะเป็นใบชุดหนึ่งก่อน ครับแล้วก็ถึงจะเป็นดอก
แล้วถึงจะออกแบบนี้ก็กลายเป็นเราสามารถที่จะทยอยขายได้ถึงสองรุ่น
ใช่ ทั้งสองรุ่น ใช่ อย่างของผมอะสวนเล็กเนี่ย
ฮะ
ผมขายเองอย่างเงี้ยผมชอบ
อืม โอ้
เพราะว่าผมทยอยขายไม่เหนื่อยทีเดียว
ทยอยขายได้ไปดูกันต่อครับ ตั้งแต่เดินเข้าสวนมาเนี่ยมันมีกลิ่นหอมๆนี่มันกลิ่นของอะไรครับน้อง
จะเป็นกลิ่นของดอกลำไยอะครับ
อ๋อ
ยิ่งเวลาที่ออกดอกเยอะๆเนี่ยนะครับ
อืม
ลำไยนี่จะหอมฟุ้งไปทั่วสวนเลยเดินระยะไกลๆมาเนี่ยเวลาจะเข้ามาสวนเนี่ยจะหอมเลยกลิ่นจะคล้ายๆเหมือน
อืม อ๋อ
หวานหอมหวานๆดอกมะลิอะไรเงี้ยเหมือนน้ำเชื่อมเลย
ดอกมะลิเหรอ อืม อ๋อ
ครับ แล้ว
ไอ้กลิ่นที่หอมๆนี่มันมีประโยชน์ต่ออะไร
ครับ ช่วยเรียกพวกแมลงพวกผึ้งพวกชันโรงแมลงผีเสื้อหรือว่าจะมีหมดอะครับแมงปอ
อืม มาช่วยผสมเกสรเป็นกลเม็ดของธรรมชาตินะครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับน้องโอ๊ต
ครับ
นอกจากไอ้ที่เซเลสฟาร์มเนี่ยจะมีอะไรมีลำไยสดให้รับประทานช่วงตรุษจีนไหว้เจ้าอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วก็ยังมีกิ่งพันธุ์มานำเสนอ
ครับ ครับ
ได้ยินว่ามีสินค้าน้องใหม่ที่จะออกมาเร็วๆนี้เลยคืออะไรครับ
ใช่ครับ ก็เป็นลำไยอบแห้งครับเป็นพันธุ์เพชรน้ำเอกของทางสวนเรานะครับสามารถส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้าได้
แบบนี้ก็เป็นของฝาก
ใช่ครับเป็นของฝาก
ของอะไรได้เลยถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเซเลสฟาร์มนะครับ
ใช่
ก็ติดต่อมาที่เพจของเซเลสฟาร์มได้เลยนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ช่องทางการติดต่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ ติดต่อทางน้องโอ๊ตได้โดยตรงเลยนะครับ เรื่องราวของเซเลสฟาร์มสวนลำไยเนี่ยยังไม่จบแค่นี้นะครับ กันใหม่ใน EP 3 มาดูความคืบหน้าของสวนลำไยเซเลสฟาร์มอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องโอ๊ตและน้องเตยเจ้าของเซเลสฟาร์มนะครับวัยรุ่นพันล้านนะครับ ที่ ไว้วางใจทีมงานของ Satoshi Pui นะครับให้มาถ่ายทำในสวน แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามและก็ผู้ชมรีวิวทุกท่านนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนและคุณจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราทางช่อง YouTube เท่านั้น ผมและทีมงานและน้องโอ๊ตน้องเตย ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ